ผู้กองแคทประกาศข่าวดี สอบจบปริญญาเอกผ่านเรียบร้อยแล้ว สวยเก่งจริงๆค่ะสำหรับผู้กองแคทหรือแคทอาทิตยา นักร้องลูกทุ่งสาว และอดีตนางงาม ที่ตอนนี้ผันตัวมาทำอาชีพรับราชการตำรวจ และได้เลื่อนขั้นเป็นผู้กองก่อนหน้านี้ โดยล่าสุดผู้กองแคทก็ได้โพสต์แจ้งเรื่องราวที่น่ายินดีอีกว่า ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวไว้ว่า สี่ ปีที่รอคอย สอบจบปอเอก ผ่านเรียบร้อยแล้ว สอบป้องกันดุษฎีนิพนธ์ ปิดเล่ม ปริญญาเอก ขอบคุณวงหมอลำ คุณแม่นกน้อย เสียงอีสาน คุณพ่อเอะภักดีระเบียบวาทศิลป์ บอสโจ โยมนินทร์ นามวงศา สาวน้อยเพชรบ้านแพง คุณพ่อสอปฐมบันเทิงศิลป์ คุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ ศิลปินภูไทย บอสหนึ่ง สุรชาติ รัตนสินอินตาไทยราช ขอบคุณผู้ประสาน สมยศศรีสมบูรณ์ อนุพันธ์ ชราดลรัตนากร ขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แคทมาโดยตลอด แคทอาทิตยา ขอขอบคุณภาพ ไอ จี แอท แคท อันเดอร์สกอร์ อาทิตยา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ